บทที่ สองร้อยเก้าสิบสี่ แค่คนที่โดนทิ้ง ก่อนหน้านี้ในงานเลี้ยงวันเกิดของกวนเจิ้งซาน หยางเฉินได้ปรากฏตัวในงาน ได้เหยียบย่ำความภาคภูมิใจของตระกูลกวนอย่างไร้ความปราณี และน้องชายของเขากวนเสว่เฟิงยังตายด้วยน้ำมือของหยางเฉิน จากนั้นชายร่างกำยำกว่าหลายร้อยคนก็ได้เข้ามาจับคนของตระกูลกวนทั้งหมดไปขังไว้ เดิมทีเขาก็คิดว่าตระกูลกวนต้องล่มสลายแน่ๆแต่ว่าในตอนนั้นจู่ๆหยางเฉินก็ปรากฏตัวแล้วก็ปล่อยตระกูลกวนไป แต่ว่ามีข้อแม้อย่างหนึ่งตระกูลกวนต้องเป็นข้ารับใช้ของเขา แล้วก็ห้ามหักหลังเด็ดขาดไม่อย่างนั้นตายสถานเดียว คิดถึงตรงนี้สายตาของกวนเสว่ซงก็ได้เต็มไปด้วยความแน่วแน่ ไม่มีความลังเลเลยแม้แต่น้อยพูดออกไปเสียงเข้มว่าผมเลือกคุณหยาง ทำไม กวนเจิ้งซานถามทว่าสายตาก็ฉายแสงที่แหลมคมออกมา ตระกูลกวนได้ล่มไปแล้วครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดล่มอีกก็ไม่มีทางที่จะยืนขึ้นมาได้อีกแล้วครับ ถ้าเกิดคุณหยางสามารถผ่านวิกฤตนี้ไปได้ จากวันนี้ไปตระกูลกวนก็จะรุ่งเรืองขึ้นกว่าเดิม เพราะคุณหยางแน่ กวนเสว่ทรงพูดด้วยสีหน้าที่จริงจัง ดีมากสมแล้วที่เป็นลูกผู้ชายของตระกูลกวน ลูกหลานกวนอูต้องมีความบ้าดีเดือดแบบนี้แหละ ชอบชอบ กวนเจิ้งซานกล่าวพลางหัวเราะดังๆ ไหนๆก็ไหนๆงั้นปู่ก็สั่งให้แกไปนำนักสู้ที่มีฝีมือที่สุดในตระกูลกวน ไปที่ตระกูลเมืองที่เมืองหลวงช่วยเป็นกำลังสนับสนุนอีกแรงให้กับคุณหยางด้วยตัวเอง รอตอนที่แกกลับมาก็จะเป็นวันที่แกเป็นผู้นำของตระกูลกวน เมื่อได้ยินเช่นนี้ใบหน้าของกวนเสว่ซงจึงเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เขานั้นถูกกำหนดให้เป็นว่าที่ผู้นำข้ามรุ่นไปตั้งนานแล้ว วันนี้กวนเจิ้งซานกลับพูดว่าเมื่อเขากลับมาก็จะยกตำแหน่งให้ ครับนายท่าน แววตาของกวนเสว่ทรงสาดแสงพูดเสียงดังจากนั้นกลับหลังหันเดินออกไป กวนเจิ้งซานมองแผ่นหลังหลานชายของตัวเอง ใบหน้าก็พลันเต็มไปด้วยความภูมิใจ เขาอายุเจ็ดสิบแล้วแต่กลับยังเป็นผู้นำของตระกูลอยู่ ไม่ใช่เพราะว่าเขาหวงตำแหน่งนี้ แต่ว่าพวกรุ่นลูกไม่มีคนที่เขาพอใจแม้แต่คนเดียว ทว่ารุ่นหลานกลับมีรุ่นหลังอย่างกวนเสว่ซงคนนี้ นี่เป็นความโชคดีของตระกูลกวน ไม่แค่ตระกูลซูกับตระกูลกวนยังมีหวังเฉียงแห่งเมืองคิงแล้วก็ตระกูลเฉินในเมืองโจวเฉิงก็ได้รับสายจากตระกูลอี้เหวิน นอกจากตระกูลซูตระกูลที่มีอำนาจตระกูลอื่นก็ได้เลือกหยางเฉินทั้งหมด ไม่ใช่พวกเขาไม่รู้ถึงอำนาจของตระกูลอี้เหวิน แต่ว่าสำหรับพวกเขาแล้วคือหยางเฉินที่ได้ให้ทุกอย่างกับพวกเขา ทันใดนั้นมีขบวนรถหรูหลายคันออกเดินทางจากเจียงโจวและเมืองโจวเฉิง มุ่งหน้าไปทางเมืองหลวง และในเวลานี้หยางเฉินได้หักป้ายทองคำของตระกูลเมือง แล้วก็บุกเข้าไปข้างในแบบฉายเดี่ยว แกเป็นใครวะ กล้ามากนะที่บุกมาในตระกูลเมือง ไอ้ลูกหมาที่ไม่รู้จักความตายกล้าที่จะทำลายป้ายของตระกูลเมือง อยากตายเหรอ พวกเราลุยพามันไปให้ผู้นำตระกูลแล้วรับรางวัล บอดี้การ์ดอารักขาอยู่ที่หน้าประตูไม่กี่คน เห็นหยางเฉินหักป้ายไปแล้วยังบุกเข้ามาข้างในก็โมโหสุดขีดบอดี้การ์ดสิบกว่าคนพากันพุ่งไปทางหยางเฉินทันที ในเวลานี้สีหน้าของหยางเฉินช่างไร้ความรู้สึกสิ้นดี พลางก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งราวกับว่าไม่มีคนอยู่ยังไงยังงั้น ตึ้งตึ้งตึ้ง ทันทีที่เหล่าบอดี้การ์ดหน้าประตูพุ่งตรงเข้ามา จังหวะนี้หยางเฉินเตะเท้าซ้ายถีบยอด ปกคนแรกเท้าขวาเหวี่ยงลงทางซ้ายปลายคางเหล่าบอดี้การ์ดไม่พลาดเลยสักคน หนึ่งกระบวนท่าปิดเกมช่างอุกอาจยิ่งนัก คุณพี่เหลือต่างเบิกตากว้าง ในในตาสีดำนั้นก็พลันเต็มไปด้วยความกลัว เป็นถึงบอดี้การ์ดของตระกูลเมืองเชียวนะ เจออะไรก็มาเยอะทว่าคนที่มีฝีมือแบบนี้เคยเจอที่ไหนกัน ในเวลานี้หยางเฉินเอามือไขว้หลัง หน้ามองตรงไปทางตระกูลเมืองพลางพูดออกมาเสียงดัง ที่ฉันมาวันนี้มาเอาแค่ตัวไอ้เมืองฮุยใครที่ไม่เกี่ยวก็ถอยไป เสียงที่พูดสั้นๆราวกับคลื่นยักษ์ยังไงยังงั้นพัดผ่านไปยังทางตระกูลเมือง ในเวลานี้ที่คฤหาสน์หลักของตระกูลเมือง ผู้นำตระกูลเมืองหงเย่นั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้แบบโบราณด้วยใบหน้าที่เย็นชา นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พูดพลางสายตามองไปทางเมืองฮุย เมืองฮุยยิ้ม คุณปู่ครับเขาก็เป็นคนที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ไง เป็นคนที่ถูกตระกูลอี้เหวินทิ้งคนนั้น คิดไม่ถึงว่ามันจะใจกล้าขนาดนี้กล้าที่บุกมาตระกูลเมือง แต่ว่าคุณปู่วางใจเถอะครับผมได้เตรียมการทุกอย่างไว้แล้ว ไหนๆเขาก็กล้ามางั้นก็ให้อยู่ในบ้านตระกูลเมืองตลอดไปก็แล้วกัน เมืองหงเย่ขมวดคิ้ว แกอยากให้มันตายหรือ คุณชายปิงพูดไปแล้วครับขอแค่สามารถที่จะฆ่าหยางเฉินได้ ก็ลงมือไปได้เลยถึงตอนนั้นเขาก็จะช่วยพวกเราจัดการเรื่องทั้งหมด เมืองฮุยพูดออกไปอย่างมั่นใจ ไหนๆก็เป็นแบบนั้นถ้างั้นฉันก็ยกหมอนั่นให้แกจัดการเลยละกัน จำไว้อย่าให้เกิดปัญหาเด็ดขาดในตัวไอ้หมอนั่นมีสายเลือดของตระกูลอี้เหวินอยู่ ถ้าฆ่ามันไม่ได้ในครั้งเดียวมันจะเสียวไปทั้งตระกูล เมืองหงเย่กล่าวเรียบๆ ครับคุณปู่วางใจได้เลย หลานชายคนนี้ไม่มีทางทำให้ท่านผิดหวังแน่ครับ พูดจบเมืองฮุยก็ลุกขึ้นเดินออกไป ในเวลานี้ด้านหลังหยางเฉินเหล่าบอดี้การ์ดตระกูลเมืองล้มไปสิบกว่าคนแล้ว ถ้าเกิดไม่เป็นเพราะว่าเขาออมมือ เกรงว่าไม่มีเหลือรอดสักคน เดิมทีเมืองฮุยที่ยังมีความมั่นใจอยู่ เมื่อได้รู้ว่าหยางเฉินได้ล้มบอดี้การ์ดไปเกือบครึ่งแล้วนั้น สีหน้าที่ไม่ได้มีความตกใจอะไร ทว่าลึกๆข้างในกลับแสดงความกังวล พี่ใหญ่คนของเรามากมายไร้ประโยชน์ไปแล้วกว่าครึ่ง นี่เราจะทำยังไงดี เมืองชวนข้างๆในเวลานี้ใบหน้าก็ได้เต็มไปด้วยความกังวล เขาเป็นคนสายเลือดหลักคนเดียวในตระกูลเมืองที่เคยได้เห็นหยางเฉินลงมือฆ่าคนเองกับตา อย่างจวงปี้ฝาน วันนี้บุกมาที่ตระกูลเมืองคนเดียวยังสามารถที่จะล้มบอดี้การ์ดยอดฝีมือไปแล้วสิบกว่าคนได้ นี่ทำให้เมืองชวนมีความรู้สึกเหมือนกำลังตกอยู่ในอันตราย แกกลัวอะไรวะ เมืองฮุยดุทันที โอเคฉันยอมรับว่าเขาเก่งมากแต่ว่าสองหมัดยากที่จะสู้สี่มือ ต่อให้เขาเก่งขนาดไหนคนมีฝีมือในตระกูลเมืองเยอะขนาดนั้น จะแพ้หมดเลยหรือไง เขาคนเดียวได้ต่อสู้กับคนมีฝีมือเยอะขนาดนั้นแรงคงใกล้หมดแล้ว ตอนนี้ก็แค่ฝืนทนไปเท่านั้นอีกอย่างต่อให้เขาบุกเข้ามาได้จริงๆพวกเรายังมีโซโรอยู่ ต่อให้เขาสามารถที่จะล้มโซโรได้ ยังมีคนมีฝีมือข้างตัวคุณปู่อยู่ ในตระกูลเมืองเขาจะทำอะไรกับฉันได้ อันที่จริงในใจของเมืองฮุยกังวลอยู่เหมือนกัน ความสามารถของหยางเฉินมากเกินกว่าที่เขาคิดไว้จริงๆ แต่ว่าการล่อหยางเฉินมาเป็นการตัดสินใจของเขา แน่นอนว่าเขาไม่มีทางที่จะปอดแหกในเวลานี้แน่ โซโรที่อยู่หลังเขาเดินเข้าไปข้างหน้าก้าวหนึ่งพูดด้วยใบหน้าที่อวดเก่งว่าคุณชายชวนวางใจเถอะครับ มีผมอยู่เขาก็มีแค่ตายสถานเดียวเท่านั้น เมืองชวนถึงได้โล่งใจ แต่ว่าความกลัวที่หยางเฉินให้เขามีมากเกินไป ต่อให้เมืองฮุยพูดว่าไม่เป็นอะไร ในใจก็ยังมีความกังวลเล็กน้อย ในเวลานี้หยางเฉินก็ยังแข็งแกร่งต่อเนื่องต่อสู้กับนักสู้มากมายของตระกูลเมืองคนเดียว กลับไม่มีอาการเหนื่อยล้าแม้แต่นิด เขายังคงมุ่งหน้าเดินไปทางคฤหาสน์แบบไม่หยุด บอดี้การ์ดที่อยู่ด้านหน้าก็เป็นแค่อาหารเรียกน้ำย่อยเท่านั้น ใครที่จะขัดขวางเขามันเป็นความคิดของคนงี่เง่าที่เพ้อฝันเท่านั้น ในเวลานี้รถหลายสิบคันของเจียงโจวกับเมืองโจวเฉิงต่างมุ่งเข้าไปยังเขตแดนของเมืองหลวง จู่ๆก็มีรถจากนอกเขตมาเยอะขนาดนี้อีกอย่างยังเป็นขบวนรถที่เป็นระเบียบเรียบร้อย ต่างทำให้ผู้คนในเมืองแตกตื่น เชี่ย นี่แม่งเป็นรถนอกเขตทั้งหมดเลยนี่หว่า นี่มันจะไปทำอะไร รถโรลส์รอยข้างหน้าที่มีป้ายเจียงบีแปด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 ติดอยู่ เป็นรถของผู้นำตระกูลเฉินในเมืองโจวเฉิงไม่ใช่เหรอ แล้วก็ยังมีรถเบนท์ลี่ที่มีป้ายเจียงซีหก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 ตามหลังอีก เป็นรถของผู้นำตระกูลกวนแห่งเจียงโจวใช่ไหม ทางที่พวกเขาไปเหมือนมุ่งหน้าไปทางตระกูลเมือง ผู้คนนับไม่ถ้วนในเมืองเมื่อเห็นการปรากฏตัวของขบวนรถยาวเหยียดกับตาเช่นนี้ ต่างก็พากันตกใจ เร่งความเร็วแซงรถตระกูลเฉินข้างหน้าซะ พวกเราตระกูลกวนต้องรีบไปถึงตระกูลเมืองเป็นคนแรก รีบไปช่วยคุณหยาง กวนเสโว่ทรงที่นั่งอยู่ในรถเบนท์ลี่ สายตามองไปที่รถโรลส์รอยคันข้างหน้า พร้อมกัดฟันแน่นแล้วพูด ได้ครับคุณชายทรงนั่งดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะซิ่ง บทที่สองร้อยเก้าสิบห้าใจเกินร้อย ทันทีที่สิ้นเสียงคนขับคันเร่งก็ถูกกระทืบทันทีเสียงเครื่องยนต์สิบสองสูบดังคำรามก้องบนถนนในเมืองหลวง ภายในอึดใจเดียวก็ขับแซงรถของเฉินซิงไห่ทันที เมื่อเฉินซิงไห่เห็นฉากนี้เขาก็ตะโกนด่าทันที เอาแล้วไง เชี่ยเอ้ย นั่นมันรถไอ้แก่กวนเจิ้งซานนี่หว่า คิดยังไงกล้าที่จะแซงรถของฉันเฮ้ย เร่งเครื่องเร่งเครื่อง เดินหน้าเต็มที่ แซงมันไป เหยียบให้มิดเพื่อที่จะแสดงให้เห็นถึงความจริงใจของตระกูลเฉิน ฉันจำเป็นต้องไปให้คุณหยางเห็นเป็นคนแรก เร็วๆ เฉินซิงไห่คิดว่าในรถเบนลี่คันนั้น เป็นตาแก่กวนเจิ้งซานจึงตะโกนออกมาด้วยความโมโห กวนเจิ้งซานให้หลานชายกวนเสโว่ทรงเอารถของตัวเองมาใช้ และก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงความภักดีของเขา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปกวนเสโว่ทรงก็จะเป็นผู้นำตระกูลกวนสืบต่อไป เพียงแค่ข่าวนี้ยังไม่ได้ปล่อยออกมา ในเวลานี้ระหว่างสองตระกูลก็ฝากความหวังไว้ที่โซเฟอร์ใครจะตีนผีมากกว่ากันขณะที่รถสองขบวนกำลังเหยียบแข่งกันอยู่นั้น จู่ๆข้างหลังยังมีขบวนรถอีกขบวนเป็นทางด้านหวังเฉียงของเมืองคิงแห่งเจียงโจว ตั้งแต่เขาได้รับใช้หยางเฉินนั้น ก็ภักดีเอามากๆถึงแม้ว่าอำนาจเทียบไม่ได้กับสี่ตระกูลใหญ่ของเจียงโจว แต่ทว่าเขาก็เป็นตระกูลที่มีอำนาจมากคนหนึ่งถัดจากสี่ตระกูลใหญ่ ในขณะที่ขบวนรถของกวนเจิ้งซานกับเฉินซิงไห่เหยียบแข่งกันเข้ามาในเมืองหลวงนั้น ข่าวนี้ถูกส่งไปถึงหูตระกูลใหญ่ต่างๆในเมืองกรุงเรียบร้อยแล้ว ณ ตระกูลฮาน ผู้นำตระกูลฮานฮานเซี่ยวเทียนนั่งชิวๆอยู่ในลานคฤหาสน์ในปากกำลังจิบชาเพลินๆด้วยสีหน้าสบายๆ จู่ๆฮานเฟยเฟยได้รีบวิ่งเข้ามาพลางกล่าวแทบหายใจไม่ออก คุณปู่คะดูท่าไม่ดีแล้วค่ะ เกิดเรื่องกับคุณหยางแล้ว หยางเฉิน ฮานเซี่ยวเทียนอุทานถามอย่างประหลาดใจ ฮานเฟยเฟยพยักหน้าไม่หยุด ก็เมื่อกี้หนูได้ข่าวแม่ยายของคุณหยางได้ถูกคนของตระกูลเมืองพาตัวไป จากข่าวลือว่าเธอได้ตายไปแล้ว ตอนนี้คุณหยางได้บุกไปที่ตระกูลเมืองคนเดียว เพื่อที่จะล้างแค้นให้แม่ยายของเขา อะไรนะ ฮานเซี่ยวเทียนรีบลุกขึ้นพรวดพราดมาทันที พูดอย่างตกใจ หยางเฉินคิดยังไงถึงรนไปหาที่ตาย เขาไม่รู้หรือว่าตระกูลเมืองเป็นตระกูลยักษ์ใหญ่ของเมืองเอก เมืองหลวงแห่งนี้ กล้าที่จะฉายเดี่ยวจะไม่เท่ากับว่าไปหาที่ตายหรอกเหรอ ตอนที่อยู่ในเมืองโจวเฉิงดูดูไปเขาก็ไม่น่าจะเป็นคนที่ทำอะไรวู่วามนี่นา ทำไมคราวนี้ถึงได้ใจร้อนแบบนี้ ฮันเซี่ยวเทียนพูดไปด้วยความร้อนใจ กับเบื้องลึกเบื้องหลังของหยางเฉิน เขาไม่รู้เลยแม้แต่นิดและก็ไม่ได้ไปสืบ แต่ทว่าสำหรับเขาแล้วบุญคุณต้องทดแทนหยางเฉินเคยช่วยชีวิตเขา ไม่ว่าหยางเฉินจะมีฐานะอย่างไรก็ไม่เป็นไร คุณปู่คะคุณปู่ไม่ต้องพูดแล้วรีบไปที่ตระกูลเมืองคิดวิธีช่วยคุณหยาง ฮันเฟยเฟยรีบพูด โอเค รีบเตรียมขบวนรถฉันจะไปด้วยตัวเอง ทันทีที่พูดจบฮันเซี่ยวเทียนก็รีบลุกขึ้น ก้าวออกไปทันที คุณปู่หนูไปด้วย พูดพลางวิ่งตามหลังไป นอกจากตระกูลฮันยังมีตระกูลใหญ่ในเมืองเอกมากมาย ที่ได้ข่าวนี้ แต่ข่าวที่ได้มาพวกเขารู้แค่ว่าบุคคลนั้นเป็นแค่คนอายุน้อยของเจียงโจว บุกไปที่ตระกูลเมืองคนเดียวกับเรื่องนี้พวกเขาเพียงแค่ประหลาดใจเท่านั้น แต่ไม่ได้คิดที่จะไปดูด้วยตาตัวเอง ในสายตาพวกเขาตระกูลเมืองอยู่ในจุดที่สูงนอกจากตระกูลร่ำรวยในเยนตู ยังจะมีใครที่สามารถสะเทือนรากฐานของตระกูลเมืองได้อีก ทว่าอีกข่าวที่พวกเขาสงสัยมากว่าจู่ๆผู้นำตระกูลใหญ่ของเจียงโจวกับเมืองโจวเฉิงทำไมถึงได้มาเมืองหลวงพร้อมกัน พวกเขาได้รับแจ้งว่ารถทั้งสองตระกูลขบวนยาวเหยียดวิ่งแข่งกันไปทางตระกูลเมืองนั้น มันดูผิดปกติยังไงชอบกล เมื่อประติดประต่อสองเรื่องนี้เข้าด้วยกัน พวกเขาถึงได้รู้สึกว่าตระกูลเมืองเกรงว่าคงได้เจอกับปัญหาเข้าให้แล้ว ไปไปตระกูลเมือง ผู้นำตระกูลใหญ่นับไม่ถ้วนออกคำสั่งเดียวกันออกไปทันที ทันใดนั้นทั่วทั้งเมืองหลวงจู่ๆก็มีความเคลื่อนไหวราวคลื่นกระทบฝั่ง ตระกูลใหญ่นับไม่ถ้วนต่างมุ่งหน้าไปยังตระกูลเมือง ใครๆก็สังเกตได้ว่าคงจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นให้ดูสนุกสนุก ในระหว่างที่หลายๆตระกูลได้มุ่งหน้าไปยังตระกูลเมืองนั้น หยางเฉินก็บุกไปถึงหน้าคฤหาสน์ของตระกูลเมืองแล้ว เมื่อไปถึงศูนย์กลางของตระกูลเมือง หยางเฉินก็ตะโกนไปยังด้านในคฤหาสน์ ใครชื่อเมืองฮุยโผล่หน้ามาให้ฉันดูสิ อย่าเป็นเต่าหดหัวเลยหน้า โผล่หน้ามาให้ดูหน่อยฉันอยากจะรู้เหมือนกันว่าหน้าของมึงมันหน้าตัวเมียขนาดไหน หยางเฉินไม่เคยเจอเมืองฮุยมาก่อน แต่เขาก็เข้าใจดีสถานที่ตรงนี้น่าจะเป็นคฤหาสน์หลักของผู้นำตระกูลแน่ ไร้มารยาทสิ้นดี หยางเฉินเพิ่งพูดจบวิลล่าหลังข้างๆคฤหาสน์หลักนั้นก็มีชายร่างกำยำที่มีใบหน้าแบบชาวตะวันตกเดินออกมาอย่างช้าๆพลางตะคอกใส่หยางเฉินว่านี่คือสถานที่พักผ่อนของผู้นำตระกูล แกเป็นใครมาจากไหนถึงมาตะโกนแหกปากเปล่าๆอยู่ที่นี่ เมื่อเป็นกรณีนี้ฉันก็คงจำเป็นที่จะต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด ทันทีที่สิ้นเสียง ก็มีชายหนุ่มสองคนเดินออกมาจากคฤหาสน์หลังนั้น หนึ่งในนั้นหยางเฉินเคยเจอคือเมืองชวน และข้างๆมีชายหนุ่มอายุประมาณสามสิบ เวลานี้ก็ได้มองหยางเฉินด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสนุกสนาน พลางพูดด้วยสีหน้าเฉยเมยว่า ยอมใจแกเลยจริงๆแบบนี้ต้องยกนิ้วให้ บ้าดีเดือด ช่างเป็นคนใจกล้าฉายเดี่ยวซะด้วยนี่เรา แกคือเมืองฮุยใช่ไหม หยางเฉินเอ่ยถามโดยไม่รอให้เมืองฮุยเปิดปากจึงพูดออกไปอีกครั้งว่า ฉันก็นับถือในความใจกล้าของแกมากเหมือนกันว่า ที่อยู่ดีไม่ว่าดีบังอาจกล้าที่จะเชิญฉันมาที่บ้านตระกูลเมือง แต่ฉันจะบอกอะไรให้แกรู้ไว้นะ แกมันจองหองเกินไปว่ะ มึงคิดว่าตัวเองเป็นเด็กในเมือง เป็นถิ่นตัวเองว่างั้นแล้วก็มองฉันเป็นไอ้บ้านนอกเหรอ สงสัยคงจะคิดว่าเมื่อตัวเองอยู่ในตระกูลเมือง แล้วฉันจะไม่สามารถฆ่าแกได้ถูกต้องไหม แกคิดผิดไปแล้วไอ้หนู กล่าวจบบนใบหน้าหยางเฉินก็เต็มไปด้วยแรงอาฆาต คำพูดของหยางเฉิน สั่นสะเทือนไปทั้งหัวใจราวกับเข็มนับพันที่ทิ่มแทงหัวใจของเมืองฮุย และเมืองชวนที่อยู่ข้างๆตกใจจนช็อกไปตั้งนานแล้วในแววตาเต็มไปด้วยความกังวล เวลานี้หยางเฉินยืนอยู่ห่างจากเขาประมาณสิบเมตร ถ้าเกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนกับตอนที่อยู่สมาคมประมูลเมืองจี้ครั้งก่อน ฉันจะไม่ตายเลยหรือ ในเวลานี้เมืองฮุยพลางสูดหายใจเข้าลึกๆกล่าวว่า ฉันอยากจะรู้จริงๆอยู่ในตระกูลเมืองแกจะทำอะไรฉันได้ ปากก็พูดไปยังงั้นแหละแต่ในใจยังมีความน่าสะพรึงกลัว กล้าดียังไงถึงกล้ามาข่มขู่เขาถึงในตระกูลเมือง นี่มันเป็นความอัปยศอดสูไม่ใช่หรอกหรือ ทันใดนั้นเขาก็ออกคำสั่งทันที โซโรฆ่ามัน สิ้นเสียงเมืองฮุยโซโรก็ไม่มีความลังเลใดๆเลยแม้แต่น้อย พุ่งไปทางหยางเฉินทันที ไม่รู้จักความตายกล้าที่จะไร้มารยาทกับคุณชายเมือง ตายซะเถอะ ในมือของโซโรถือมีดใบตายเป็นมีดเหล็กสามเหลี่ยม คือเหล็กขูดชาร์ปนั่นเอง ทันทีที่สิ้นเสียงไม่น่าเชื่อด้วยความเร็วเขาได้ไปถึงตรงหน้าของหยางเฉินแล้วโจมตีทันที สีหน้าของหยางเฉินไร้ความรู้สึก มองมีดสามเหลี่ยมของอีกฝ่ายที่กำลังพุ่งมาเจาะร่างกายของตัวเอง ทว่าอยู่ๆมือข้างหนึ่งก็ยื่นออกมาอย่างรวดเร็ว หมับ ในความตกใจของทุกคนหยางเฉินสามารถคว้าแขนของโซโรไว้ได้ฉับพลัน และมีดสามเหลี่ยมเห็นได้ชัดเจนว่าห่างจากหัวใจของหยางเฉินเพียงช่องว่างเท่าปลายเล็บเท่านั้น แต่กลับไม่สามารถขยับไปข้างหน้าต่อได้เลยแม้แต่นิด ในตาของโซโรแข็งกร้าวใบหน้าบ่งบอกเต็มไปด้วยความไม่น่าเชื่อ อาวุธของเขาถึงแม้ว่าเป็นมีดสามเหลี่ยม แต่ว่าพละกำลังก็เป็นจุดแข็งของเขา ทว่ามือของหยางเฉินราวกับปากกาจับเหล็กจับมือของโซโรไว้แน่น ทำให้เขานั้นไม่สามารถขยับได้เลยแม้แต่นิดเดียว เป็นไปได้ยังไง โซโรเปล่งเสียงออกมาอย่างตกใจ เมืองฮุยกับเมืองชวนเริ่มหวาดผวา เมืองฮุยที่เป็นถึงรุ่นที่สามที่มีความสามารถที่สุด แล้วยังมีสิทธิ์ที่จะแย่งตำแหน่งผู้นำตระกูลกับพวกรุ่นลุงลุงได้ เพียงจุดนี้ก็สามารถบ่งบอกถึงจุดยืนของเขาในตระกูลเมืองได้ และโซโรที่เป็นบอดี้การ์ดของเขา แน่นอนความสามารถคงไม่ใช่กระจอก แต่ว่าตรงหน้าการโจมตีครั้งแรกของโซโรไม่เป็นผลกับหยางเฉินเลยจริงๆ วางใจเถอะนี่มันเพิ่งเริ่มความสนุกยังอยู่ข้างหลัง เมืองฮุยแซงทำเป็นใจเย็นพลางพูดกับเมืองชวนซึ่งกำลังหลบอยู่ข้างหลังเขา เชี่ย แน่จริงปล่อยมือสิวะ โซโรกัดฟันเผลอพูดออกไปอย่างช่วยไม่ได้ ซึ่งมันเป็นคำที่รู้สึกขายหน้าจริงๆ เมื่อเมืองฮุยได้ยินสิ่งนี้ทั้งตัวตนก็แข็งทื่อไปเลย โซโรไม่มีทางที่จะดิ้นหลุดออกมาจากมือของหยางเฉินได้เลย วินาทีต่อมาจู่ๆทันใดนั้นหยางเฉินก็ยกเท้าถีบโซโรกระเด็นออกไปอย่างแรง โครม สิ้นเสียงนี้โซโรก็กระเด็นออกไปแล้ว และสิ่งที่น่าตกใจสุดขีดตรงหน้าอกของเขามีรอยยุบอย่างชัดเจนจังหวะที่เขาล้มไปกับพื้นนั้น คนทั้งคนก็ไม่มีชีวิตอยู่แล้ว นี่คือจุดจบที่พึ่งสุดท้ายของแกแล้วสินะ